โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Wild West Gold นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 12,000 กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยว bet แรกผมจะไปเดินไปที่ bet 300 เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ 388 โกนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ดูซิว่าเกมนี้ผมจะไปต่อได้หรือเปล่านะฮะ โอ้โห ทุกคนเปิดต่อมาก็ได้ลุ้นเข้าฟรีแล้วนะครับ ลงไวมากนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าตัวหลักก็จะเป็นตัววายอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตัววายลงเยอะก็ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีดาวนะครับ ถ้าดาวลง2ดวงก็จะบวก free spin เพิ่มให้นะครับ มาตอนนี้โอกาสแตกก็เหลือแค่3รอบสุดท้ายนะครับ ดูทรงเหมือนจะเป็นฟรีเกลือแน่นอนทุกคน โอ้โห มาเอาหน่อยเพื่อน2รอบสุดท้าย จะมีลุ้นหรือเปล่านะ ภาวนาขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันเนาะ อุตส่าห์ได้ลุ้นเข้าฟรีทั้งทีนะครับ เรียบร้อยทุกคน รอบนี้ดาวลง3ดวงนะครับ ก็บวก free spin ได้อีก8รอบนะครับ มาให้ก็ขอมันแตกหน่อยแล้วกันเนาะ มาจัดกันต่อเลยนะครับ ผมว่ารอบนี้ถ้าวายลง3แถวกลางนะครับ ก็มีโอกาสที่น่าจะแตกเยอะอยู่นะ โอ้โห ตอนนี้ได้วินมาแค่1,000 กว่าบาทนะครับ มาอะไรมาเพื่อน โอเคสวย เฮ้ยรอบนี้มีลุ้นว่ะ โอเคครับผมก็จัดไปนะครับ บวกมา 4,000 กว่าบาทนะครับ โอเคครับ โอ้โห รอบนี้แตกดีมากนะครับทุกคน จะขึ้นมา 20,000 หรือเปล่า ผมว่ามีลุ้นแน่นอนนะครับ ถ้าตัววายลงแบบนี้นะครับ สำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องผมมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันนะครับ ประกาศผล 26 นี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ถ้าสนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับ ประกาศผล 26 แจกไป 5 รางวัลนะครับ เดี๋ยวจบกิจกรรมรอบนี้ก็มีต่อเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ โอเคครับทุกคนมารวมยอดนะครับ ฟรีเกมรอบนี้ก็บวกมาทั้งหมด 71,000 กว่าบาทนะครับโอ้โหทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวผมขอ ปรับเศษหน่อยแล้วกันเนาะ ตอนนี้มีเศษประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ เศษหมดก็น่าจะเลิกนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นเดือนเกิดนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกกับ388 โก 1 เดือนขึ้นไปนะครับ รับฟรีไปเลย 500 นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับ แค่ทำ turn ให้ครบ 5 เท่าก็สามารถถอนออกมาได้แล้วนะครับ ค่ายนี้ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่ 3 บาทนะครับ แต่ก็แล้วแต่บางเกมด้วยนะครับ โอเคครับ ทุกคนก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 80,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ฟรีเดียวรู้เรื่องนะครับ จะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ